สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวจรนะครับ เป็นการโคจรของดวงดาวประจำปี สองห้าหกหก ครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของภาพรวมนะครับ ดวงเมืองแล้วก็ดวงโลกด้วย คลิปนี้เป็นคลิปเชิงวิชาการสักนิดหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับ อยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะศึกษาเรื่องของโหราศาสตร์ อยากทราบความเป็นไปของดวงดาว แล้วก็สถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับ ของดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองประเทศไทยอย่างคร่าวๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นคลิปเชิงวิชาการแบบเข้มข้นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ไม่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้นะครับ ผมพยายามที่จะใช้ภาษาง่ายๆ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่อาจจะมีศัพท์แสงนะ มีศัพท์แสงมีเรื่องราวของทางด้านโหราศาสตร์มากสักนิดหนึ่งนะครับนะเพราะมันเป็นคลิปออกแนวเชิงวิชาการหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ ส่วนคลิปการพยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีรายปีนั้นจะอยู่ในลำดับถัดไปนะครับจะภายในสัปดาห์หน้าก็จะพยายามที่จะทยอยลงคลิปให้นะครับอ่ะเราเข้าสู่เนื้อหาคลิปนี้กันครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือนี้เป็นภาพดาวจรณวันที่หนึ่งมกราคม ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ในการ พยากรณ์นะครับ ภาพรวมนะของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยรายปีเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเราจะใช้ดาวใหญ่นะครับในการพิจารณานะสี่ดวงนะได้แก่ เลขศูนย์ครับ ดาวมฤตยู เลขแปดพระราหู เลขห้าดาวดาวพฤหัสบดี เลขเจ็ดดาวเสาร์ครับ ดาวสี่ดวงนี่แหละครับที่จะนำมาใช้ในการออกคำพยากรณ์ ส่วนดาวอื่นๆเนี่ยเป็นดาวเล็กนะครับเป็นดาวเล็ก เป็นดาวที่อัตราการโคจรค่อนข้างจะน้อยนะครับอย่างเช่นเลขสี่ดาวพุธ เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ เลขหกดาวศุกร์เนี่ยนะครับ ดาวสามดวงนี้เนี่ยนะครับจะโคจรอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยประมาณราศีละหนึ่งเดือนนะครับ ดาวอังคารสี่สิบห้าวันถึงห้าสิบห้าวันนะครับ พระเกตห้าสิบห้าวันโดยประมาณ แล้วก็เลขสองนี่คือเร็วที่สุดเลยนะครับ ก็คือสองวันครึ่งต่อหนึ่งราศี เพราะนั้นดาวเล็กๆพวกนี้เราไม่นำมาพิจารณานะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าดาวใหญ่สี่ดวงที่ว่านี้ในปี สองห้าหกหก นะ มีการโคจรเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากเลขเจ็ดครับ ดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับ จนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนะ ดาวเสาร์จะอยู่ที่ราศีมังกรครับ ราศีมังกรเนี่ยเป็น บ้านนะ เป็นเรือนของดาวเสาร์เองนะ สังเกตมีเลขเจ็ดตรงนี้เนาะนะครับนะ เพราะนั้นดาวเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรครับ เกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐาน นะครับ ถือเป็นตำแหน่งที่ดี เป็นตำแหน่งที่มีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ราศีมังกรเนี่ยเป็นภพกัมมะนะครับ เป็นเรือนการงานของดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองประเทศไทย นะครับ เพราะนั้น ในในในความหมายนะในความหมายกัมมะเนี่ยที่ใช้กับดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยก็หมายความว่านะครับกัมมะของดวงโลกดวงเมืองประเทศไทยคือภาคการผลิตครับคือภาคการเกษตรนะปศุสัตว์นะกสิกรรมนะครับหรือว่าเป็นพวกเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เป็นพวกเหมืองแร่เป็นพวก น้ำมันก็ได้ครับเป็นแร่ธาตุอะไรต่างๆก็ได้นะอันนี้คือความหมายของกัมมะแล้วก็ความหมายรวมถึงความหมายของตัวดาวเสาร์เองด้วยนะครับพอถึงวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมครับแล้วก็อยู่ต่อเนื่องไปครับจนถึงสิ้นปีเลยนะครับดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายอีกรอบหนึ่งไปเข้าสู่ราศีมีนก็นู่นแหละครับวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าเลย นะครับระหว่างนั้นอาจจะมีเสิร์ชไปแวบๆนะช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนสิงหานะสักแวบหนึ่งนะนะในปีหกแปดนะครับ นะ แต่ในปีนี้เนี่ยพอย้ายแล้วก็จะอยู่ที่ราศีกุมตลอดแหละครับและตอนที่อยู่ราศีกุมเนี่ยดาวเสาร์ไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้คุณภาพอะไรนะครับนะแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนของพระราหู นะพระราหูกับเสาร์เนี่ยครับเป็นคู่มิตรกันครับเขาเป็นเพื่อนกันเพราะนั้นเนี่ยแหมพอไปอยู่ในบ้านเพื่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็พบเอ่อแล้วก็ราศีกุมนะเป็นภพลาภะนะภพลาภะคือโชคลาภและความสำเร็จนะรายได้นะของดวงโลกและก็ดวงเมืองประเทศไทย นะครับ อย่างที่ว่าครับ ดวงเมืองประเทศไทยกับดวงโลกนี่อยู่ที่ราศีเมษเนาะอันนี้ลอลิงนี่คือลัคนานะครับแล้วก็อาทิตย์นี่คือถ้าเกิดเป็นดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยดาวอาทิตย์กับลัคนาเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษเลยอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ดวงโลกก็ลัคนาก็อยู่ที่ราศีเมษด้วยนะครับ ดาวดวงต่อไปครับที่จะย้ายก็คือเลขศูนย์ครับดาวมฤตยูนะดาวมฤตยูเนี่ยในปีในเอ่อตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้านะครับเดินถอยหลังเนาะย้ายจากพฤษภเข้าสู่ราศีเมษแล้วก็อยู่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมสองห้าหกหกครับก็จะเดินหน้านะครับเข้าสู่ราศีพฤษภอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็อยู่ต่อเนื่องไปจนถึงนู่นแหละวันที่สิบแปดนะสิบแปดกรกฎาคมสองห้าเจ็ดสองเลย ส่วนดาวถัดไปครับที่จะย้ายราศีก็คือเลขห้าครับดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับอยู่ที่ราศีมีน นะเป็นได้ตำแหน่งเป็นเกษตรครับ นะแต่พอวันที่สิบเก้าเมษายนนะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ นะครับ พอย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็ได้คุณภาพเป็นราชาโชคเป็นคุณภาพที่ดีนะครับเป็นดาวที่มีกำลังให้คุณนะให้คุณกับกับภพนะให้คุณกับดวงชะตาให้คุณกับดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองประเทศไทยด้วยนะเป็นด้านทางด้านดีครับให้คุณภาพทางด้านดี นะครับ แล้วก็อยู่ตำแหน่งนี้ต่อเนื่องไปนู่นแหละจนถึงวันที่สามสิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดแล้วครับจึงจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเพราะนั้นพอย้ายเข้ามานะครับนะปีนี้พอย้ายเข้ามาอยู่ที่ราศีเมษแล้วก็อยู่ไปจนถึงสิ้นปีเลย นะครับ สุดท้ายคือเลขแปดครับพระราหูนะพระราหูเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษนะครับเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก นะครับนะ นะเพราะนั้น นะครับสถานการณ์อะไรต่างๆนะก็จะมีการขยับนะหมดเลยนะดาวสีดวงนะมีการขยับทั้งหมดเลยนะครับแล้วคราวนี้เรามาดูกันครับว่าดาวไหนน่าสนใจบ้าง ที่น่าสนใจมากๆที่น่าสนใจมากๆก็คือดาวคู่นี้ครับ มฤตยูกับพระราหูเลขศูนย์มฤตยูเลขแปดพระราหู ดาวคู่นี้เนี่ยนะครับนะนานๆเขาจะอยู่ด้วยกันเจอกันทีนะครับร่วมราศีกันทีหนึ่งนะประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีครับจะเจอกันหนึ่งครั้ง นะครับ นะ ตอนนี้เนี่ย ดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูเป็นอากาศธาตุนะครับแล้วก็ พระราหูเนี่ยเป็นธาตุลม โคจรอยู่ใน ราศีเมษธาตุไฟเป็นจรราศีและเป็นเรือนของดาวอังคารครับ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนเกษตรอยู่ นะครับพอดาวคู่นี้มาเจอกันนะครับความหมายมักจะเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยสู้ดีมากนัก นะนะเพราะนั้นเนี่ย ในช่วงนะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้าจนถึงวันที่แปดมีนาคมสองห้าหกหกนะครับ ถ้าให้ออกคำพยากรณ์ก็จะเป็นว่าในช่วงนั้นนะครับ มีเกณฑ์นะในช่วงนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเกิด อุบัติเหตุใหญ่ นะครับเกิดภัยพิบัติรุนแรงไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย น้ำท่วม ดินถล่มนะครับแผ่นดินไหวสึนามินะมลพิษทางอากาศหรือว่า มลพิษ เกี่ยวกับมลภาวะของกัมมันตภาพรังสีก็ได้ นะหมายถึงอุบัติเหตุใหญ่นะหมายถึงอุบัติเหตุทางอากาศยานนะทางอากาศนะครับหรือว่าอวกาศก็ได้นะเกี่ยวกับพวกอวกาศก็ได้ยานอวกาศสถานีอวกาศก็ได้นะรวมไปถึงพวกอุกกาบาตดาวหางก็ได้นะครับแล้วก็หมายถึงความขัดแย้งความรุนแรงนะการก่อการจลาจล นะสงครามก็มีแนวโน้มที่จะมีความรุนแรงหรือขยายตัวมากขึ้น นะครับ นะแล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะสูญเสียนะครับบุคคลสำคัญผู้นำนะระดับโลก นะครับหรือว่าระดับสูงนะแนวหน้านะทั้งดวงเมืองประเทศไทยแล้วก็ดวงโลกด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับนะในช่วงตอนที่ดาวคู่นี้เนี่ยโคจรอยู่ร่วมกัน นะครับนะดาวมฤตยูหมายถึงวิกฤตวิบัติฉับพลันความสูญเสียอยู่แล้วเนาะนะครับหมายถึงความเสียหายกับสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดนะครับ นะครับแล้วก็พระราหูก็เป็นในค่อนข้างจะหมายถึงความรุนแรงนะฮะหมายถึงความรุนแรงความประมาทเลินเล่อนะครับการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความเสียหายนะครับความเสียหายเช่นกัน นะครับหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีเช่นกันเพราะนั้นก็จะเป็นไปตามที่ว่ามาเมื่อสักครู่ นะครับและในขณะเดียวกันนะ peak ใน peak มันมี peak ใน peak อันนี้คือว่าจะ peak แล้วเนาะในช่วงตั้งแต่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกห้าถึงวันที่แปดมีนาคมสองห้าหกหกอันนี้ว่า peak แล้วนะครับมันมีช่วง peak ใน peak ก็คือตอนที่เลขสามเนี่ยครับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรราศีเมษ นะครับโคจรพักองศา นะซึ่งที่จริงแล้วดาวอังคารพักองศาเรื่อยมานะครับแต่เป็นจังหวะว่า ดาวมฤตยูกับพระราหูมามาอยู่ในเรือนของดาวอังคารเพราะนั้นดาวอังคารก็เลยมีผลนะส่งผล นะก็คือในช่วงนะในช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคม สองห้าหกหกเป็นช่วงที่ดาวอังคาร จะเดินถอยหลังหรือทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักองศา นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่น่าน่าห่วงที่สุดน่ากังวลใจที่สุดเรียกว่าพีคในพีคครับ นะพีคในพีคนะในช่วงนั้นนะนะก็จะส่งผลให้ดาว คู่นี้ครับทำหน้าที่มากขึ้นรุนแรงมากขึ้น นะแล้วก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นเพราะนั้นในช่วงเดือนธันวาคมทั้งเดือนเลยนะครับจนถึงวันที่สิบห้ามกราคมหกหกเป็นช่วงที่พวกเราต้องระมัดระวัง นะต้องระมัดระวังนะจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังต้องดูแลตัวเองให้ดี นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันตอนท้ายนะในเรื่องของการระมัดระวังมันมีตัวช่วยอยู่นะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกิดความเสียหายอย่างเดียวเนาะนะความหมายดาวมีความหมายหลายอย่างนะครับนะไม่ได้ออกความหมายเสียอย่างเดียวนะครับ อ่ะคราวนี้ พอ เราพูดถึงดาวคู่นี้คราวนี้เรามาดูดาวทีละดวงนะฮะ ดาวมฤตยูนะครับดาวมฤตยูเนี่ย ตอนที่อยู่กับพระราหูเนี่ยแน่นอนครับความหมายตอนที่ดาวมฤตยูกับพระราหูอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับมีความหมายที่หนักแน่นและก็รุนแรงมากกว่าดาวมฤตยูดวงเดียวอยู่แล้วนะครับนะแต่พอดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ นะครับราศีพฤษภเนี่ย เป็นภพกระดุมพระภพกระดุมพระของดวงโลกและก็ดวงเมืองประเทศไทยกระดุมพระหมายถึงอะไรกระดุมพระก็หมายถึงเศรษฐกิจการเงินการคลังการธนาคารนะถ้าเป็นระดับระดับดวงโลกดวงเมืองประเทศไทยก็ต้องหมายถึงอย่างนี้ครับนะนะ เพราะนั้นดาวมฤตยูหมายถึงวิกฤตวิบัติฉับพลันความเสียหายความรุนแรงนะครับสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดหรือว่าสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆเป็นเทคโนโลยีเป็นวิทยาศาสตร์ก็ได้ ในเมื่อไปอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยก็ต้องหมายความว่า ในช่วง ที่ดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งนี้นะครับอยู่ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่วันที่ สิบแปดกรกฎาคมสองห้าเจ็ดสอง นะครับก็หมายความว่าในช่วงนี้เนี่ยเศรษฐกิจนะครับการเงินการคลังการธนาคารนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนะจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจจะตกต่ำเกิดข้าวยากหมากแพงนะครับทำมาหากินลำบากนะครับอยู่ในยุคของการทำมาหากินแบบฝืดเคือง อันนี้ต้องระวัง เพราะนั้นพวกเราต้องระวังระมัดระวังแล้วครับนะเรื่องการใช้จ่ายอะไรต่างๆเนาะนะครับอันนี้คือภาพโดยรวมนะครับของโลกนะฮะอันนี้คือด้านเสีย แต่ถ้าเกิดเป็นทางด้านดีล่ะอ่าทางด้านดีเราก็บอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในเชิงเกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยี นะครับนะอาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกดิจิตอลอะไรต่างๆเงินดิจิตอลอะไรต่างๆก็ได้นั่นหมายความว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้านะในช่วงประมาณสัก ห้าหก ปีนี้นะเจ็ดปีนี้นะครับพวกเราอาจจะไม่ได้ใช้เงินกระดาษแล้วก็ได้อาจต่อไปนี้อาจจะใช้อะไรนะโอนเงินไปโอนเงินมาเป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์หมดละก็ได้ครับหรือมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะทางด้านการเงินการคลังการธนาคารที่สำคัญเกิดขึ้นมาก็ได้อันนี้คือด้านดีนะอย่าเพิ่งมองเป็นด้านร้ายอย่างเดียวเนาะนะครับนะแต่แหมจะว่าเอ่อ มอง ด้านดีมากๆได้ไหมก็ก็ไม่ได้เหมือนกันก็ได้ไม่ได้เหมือนกันนะส่วนใหญ่แล้วดาวมฤตยูจะเน้นเป็นทางด้านเรื่องร้ายมากกว่าดี นะครับดาวมฤตยูเนี่ยเคยอยู่ตำแหน่งนี้นะครับมาแล้วเมื่อ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วเนาะในตอนนั้นเนี่ยดาวมฤตยูอยู่ที่อยู่ที่ราศีพฤษภในปี สองสี่แปดสอง ถึง สองสี่แปดเก้า นะครับในช่วงนั้นนะ สองสี่แปดสอง ถึง สองสี่แปดเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่ เกิดสงครามโลกพอดี สงครามโลกเกิดขึ้นในปี สองสี่แปดสอง ถึง สองสี่แปดแปด นะครับ นะแต่ก็มองว่าแหมมันก็เป็นจังหวะนะถามว่ามีโอกาสที่จะเกิดซ้ำรอยได้ไหมผมก็มองว่ามันไม่ได้ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นไอ้ความรุนแรงมันน่าจะเกิดขึ้นแหละครับแต่มันคงไม่ได้ขยายตัวมากมากนัก นะเพราะมันมีตัวช่วยอ่ะมีตัวช่วยเดี๋ยวค่อยว่ากันมีตัวช่วยอยู่นะครับ แต่ก็แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจนะก็เล่าสู่กันฟัง นะเพราะว่าอันนี้คือเมื่อ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วเนาะ แปดสิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงสงครามโลกพอดีนะตอนที่ดาวมฤตยูอยู่อยู่ตำแหน่งนี้แหละครับดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรนะครับราศีละเจ็ดปีเนาะเพราะนั้นสิบสองราศีก็แปดสิบสี่ปีพอดี นะครับ อ่ะ ต่อไปนะเราพูดถึงพวก ดาวร้ายๆก่อนอ่ะ พระราหูครับพระราหูเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษเลยนะสิบเดือนโดยประมาณเนาะสิบเดือนถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาโน่นน่ะเพราะนั้นก็อยู่ที่ราศีเมษเป็นส่วนใหญ่นะครับถึงจะย้ายไปสู่ราศีมีนในช่วงวันที่สิบเจ็ดตุลาที่ว่า นะพระราหูเนี่ยหมายถึงการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงครับนะหมายถึงความประมาทเลินเล่อหมายถึง การกระทำที่คำนึงถึงผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักหมายถึงทุจริตหมายถึงสิ่งที่ผิดกฎหมายหมายถึงความไม่ถูกต้องอะไรบางอย่าง นะเป็นเรื่องไม่ดีครับส่วนใหญ่ก็แปลว่าเป็นเรื่องไม่ดีเพราะฉะนั้นพอ ดาวพอพระราหูนะพอดาวพระราหูเนี่ยอยู่ที่ราศีเมษนะฮะพระราหูอยู่ที่ราศีเมษก็หมายความว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะครับจะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะในระดับประเทศหรือว่าระดับโลกก็ได้นะในเรื่องที่เกี่ยวกับโครงสร้างระเบียบมาตรการสำคัญต่างๆนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงซึ่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสู้ดีนักและมักจะเน้นนะในเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศตนเองเป็นหลัก นะฮะเพราะนั้นเนี่ยแต่ละประเทศก็จะออกมาตรการอะไรที่สำคัญสำคัญเพื่ออะไรครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อประโยชน์คือแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีความร่วมมือกันบ้างเราจะเห็นภาพลักษณ์ของความร่วมมือของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างประเทศนะมีการร่วมด้วยช่วยกันแต่ ตอนที่พระราหูอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่ครับทุกคนจะเห็นจะถามว่าเห็นแก่ตัวจะว่าเหมาะคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นหลักนั่นเองจะไม่ยอมกันอ่ะพูดง่ายๆจะไม่ยอมกันนะอะไรที่ไปกระทบเรื่องผลประโยชน์ของประเทศจะไม่ยอมกันละ นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะนั้นความขัดแย้งนะระหว่างประเทศอาจจะมีมากขึ้นก็ได้ นะมาตรการมาตรการอะไรต่างๆก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่ที่จะจะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ครับ นะ อ่ะคราวนี้ มาดูดาวเสาร์บ้างนะครับดาวเสาร์อย่างที่ว่าครับนะหมายถึงอะไรครับหมายถึงเกษตรหมายถึง ปศุสัตว์หมายถึงภาคการผลิตหมายถึงกสิกรรมนะหมายถึงอสังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพยากรธรรมชาติพอย้ายเข้าไปสู่สู่ ราศีกุมนะภพราพะนะของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยก็แนวโน้มทิศทางเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ในความหมายที่ว่ามาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับทุกอย่างจะขยับขยับดีขึ้น นะดีขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่ดาวเสาร์เนี่ย เป็นดาว ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำประจำประเทศไทยนะแต่ดาวเสาร์เนี่ยเป็นสภาวะ นะสภาวะสังคมเศรษฐกิจการงานนะของประเทศไทยประเทศไทยยังเป็นถือว่าเป็นพวกประเทศการเกษตรนะครับส่งออกทางด้านการเกษตรเพราะนั้นเนี่ยพอดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยนั่นหมายความว่า อะไรก็ตามเนี่ยประเทศไทยน่าจะได้ประโยชน์ครับถือว่าได้ประโยชน์นะถือว่าได้ประโยชน์มากมากขึ้นนะครับนะจากดาวดวงนี้ นะเพราะนั้นพืชผลทางการเกษตรนะครับอสังหาริมทรัพย์นะเหมือนถึงภาคการผลิตต่างๆกสิกรรมอสังหาแล้วก็พวกทรัพยากรอะไรต่างๆนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับอยู่ในเกณฑ์ดี นะและดาวดวงนี้เนี่ยมันเข้ากับประเทศไทยนะเพราะนั้นก็มองว่าประเทศไทยน่าจะได้รับอานิสงส์ผลดีครับตอนที่ดาวเสาร์ย้ายอยู่ตำแหน่งนี้ นะเป็นเรื่องที่ดี นะครับในกลุ่มที่ว่ามาเมื่อสักครู่ นะฮะแล้วก็ สุดท้ายคือเลขห้าครับดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโดยโดยปกติแล้วนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอยู่สองราศีครับก็คือราศีธนูกับราศีมีนอ่ะ เราดูที่ราศีธนูราศีธนูเป็นภพสุภะของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยสุภะคืออะไรสุภะคือความเจริญก้าวหน้าคือคุณธรรมความดีนะครับคือวิทยาการก็ได้นะครับคือความรู้นะคือความรู้ก็ได้หมายถึงทางด้านการแพทย์ก็ได้ครับนะสุภะเนี่ยนะการรักษาพยาบาลอะไรได้หมดเลยคือเป็นเรื่องดีๆแหละครับเป็นเรื่องดีๆนะแล้วก็ตอนที่โคจรอยู่ที่ราศีเมษก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเลยได้คุณภาพที่ดีนะครับส่งผลดีให้คุณนะครับแก่ดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยเพราะนั้น นะครับดีส่วนดีเสียส่วนเสียครับตอนที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ตำแหน่งนี้ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีนะครับนะแต่จริงๆย้ายย้ายอีกทีเนี่ยวันที่ สามสิบ เมษายนปี หกเจ็ด นะนะครับแต่ยังไงเนี่ยพอย้ายแล้วก็จะอยู่ยาวเลยถึงสิ้นปี นะครับวันที่ สิบเก้า เมษายนปีนี้ นะครับเพราะนั้นก็จะส่งผลดีครับ เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าดาวเนี่ยจะทำหน้าที่แล้วแต่ นะแล้วแต่เขาเองนะครับก็คือดาวดีก็ทำหน้าที่ส่วนดาวดีไปให้ความหมายด้านดีไปนะครับให้คุณด้านดีไปส่วนดาวที่ไม่ดีดาวบาปเคราะห์ดาวร้ายก็ให้ผลทางด้านร้ายไปเพราะนั้นเนี่ยก็แบ่งกันนะครับเขาไม่มาหักลบกบหนี้กันเนาะนะก็จะแสดงผลกันไปนะตามที่ตัวเองรับผิดชอบเป็นความหมายของตัวเองนะครับเพราะนั้น ก็มองว่า โดยรวมแล้วนะสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยในปี สองห้าหกหก เนี่ย นะครับ นะประเทศไทยหรือว่าดวงโลกเนี่ยนะครับจะเกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและก็รุนแรงชัดเจนในช่วงไตรมาสแรก สามเดือนแรกนะครับนะที่จริงแล้วมันลามไปตั้งแต่ปลายปีนะก็ธันวานะธันวามกรากุมภามีนา นะครับนะสี่เดือนนี้สำคัญสี่เดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ นะครับซึ่งการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมักจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและก็ฉับพลัน นะครับแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยสู้ดี แต่เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาแล้วนะครับนั่นหมายความว่า นะครับไอ้สิ่งที่เสียหายและสถานการณ์ที่ย่ำแย่อยู่ณขณะนั้นเริ่มจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นครับนะเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงโชคลาภและความสำเร็จเนาะนะครับและดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีต่อเนื่องไปอีกหลายปีเลย พอเข้าทับนะลัคนาดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทยแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับกดุมภะสาชะพันธุปุตตะอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีของภาพรวมใหญ่เพราะนั้นเนี่ยมองว่าอะไรต่างๆนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นความรุนแรงที่เกิดขึ้นมักจะเป็นไปในทิศทางเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในภายหลังนะต้นร้ายปลายก็จะดี นะครับอาจจะมีดับบ้างมีมีชะลอมีติดติดขัดขัดบ้างในช่วง กันยายนถึงธันวาคมนะ <laughs> นิดนึงนิดนึงนะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังนะเดินพักองศานะเพราะนั้นก็จะจะไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ก็อาจจะมีติดติดติดขัดขัดบ้างนะแค่นั้นเอง นะครับแต่โดยรวมแล้วเมื่อดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องที่ดี นะแต่ ก็ใช่ว่า ดาวพฤหัสบดีย้ายอยู่ตำแหน่งนี้แล้วมันจะดีไปหมดเลยก็ไม่ใช่เราก็ต้องทำตัวแบบดาวพฤหัสบดีด้วยนะการทำตัวแบบดาวพฤหัสบดีคืออะไรครับก็คือเราต้องพัฒนาตัวเองเนาะดาวพฤหัสบดีหมายถึงการพัฒนานะครับหมายถึงการเรียนรู้นะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงโชคลาภความสำเร็จนะครับหมายถึงคุณธรรมความดีด้วยเพราะนั้นถ้าหากเราทำตัวอ่ะถ้าเกิดมองในแง่ของดวงบุคคลเราอยู่ในประเทศเราอยู่ในโลกนะครับเราจะต้องทำตัวอย่างไรถึงจะดีนะเราก็ต้องทำตัวแบบดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสบดีกำลังให้คุณนะ นะกำลังให้คุณกับภาพรวมใหญ่เพราะนั้นถ้าเราทำตัวแบบดาวพฤหัสบดีเราก็จะได้รับพลังได้รับอานิสงส์พลังจากดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับก็คือโชคลาภและความสำเร็จ นะครับนั่นหมายความว่าเราต้องอะไรครับใช้ชีวิตอย่างดาวพฤหัสบดีคือการใช้ชีวิตแบบมีสตินะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทหมั่นทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนาทำได้อย่างนี้ดีแน่นอน นะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จโอกาสที่จะมีได้รับผลอะไรต่างๆนะครับประสบความสำเร็จนะมีโชคมีลาภนะพูดถึงง่ายๆมีโชคมีลาภก็ได้ประสบความสำเร็จก็ได้ นะครับทำงานแล้วมีความเจริญก้าวหน้าอันนี้ถือว่าดีครับถ้าทำตัวได้แบบนี้นะและปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากเลยครับนะอาจจะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเราทำตัวแบบดาวพฤหัสบดีแต่ถ้าหากเราไปทำตัวแบบพระราหูนะกินเหล้าเมายาขาดสตินะครับเห็นแก่ตัวนะเล่นการพนันโอ้นี่งานเข้าเลยเพราะเดี๋ยวต่อไปพระราหูก็จะเข้าสู่ภพวินาศของดวงโลกและก็ดวงเมืองประเทศไทยด้วย นะครับตอนอยู่ก็ก็เหนื่อยนะตอนอยู่ก็ไม่ใช่ว่าให้คุณนะครับพอตอนหลังก็อาจจะเหนื่อยอีก นะครับ นะให้คุณถามว่าราหูให้คุณไหมให้คุณได้แต่มันจะเป็นให้คุณในเชิงในเชิงที่แบบไม่ค่อยสู้ดีครับเทาๆหน่อย <laughs> โดยปกติโดยปกตินะมักจะมีส่วนแลกเปลี่ยนนะมีการแลกเปลี่ยนให้คุณก็จริงแต่ก็จะมีเรื่องแลกเปลี่ยน นะครับนะซึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ นะเพราะนั้น ก็อย่างที่ว่าครับโดยภาพรวมนะที่เมื่อกี้นี้สรุปไป นะเราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงปีหน้านี้แล้วทุกอย่างก็จะดีนะแต่ถ้าเกิดเราไปใช้ชีวิตแบบพระราหูนะครับอันนี้เหนื่อยเลย นะครับส่วนดาวมฤตยูนี่ก้ำกึ่งเนาะดีก็ได้ร้ายก็ได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเรามีสติรอบคอบไม่ประมาทสักอย่างนะครับนะมีมีสติรอบคอบไม่ประมาทสักอย่างไม่มีปัญหาครับ นะครับครับทั้งหมดก็เป็น เรื่องราวนะครับของดาวจรแล้วก็ภาพรวมนะครับของดวงเมืองประเทศไทยแล้วก็ดวงโลกในปี สองห้าหกหก ครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ